นี่เป็นปลั๊กวิทยุนะครับ ที่เราจะมา ใส่สายไฟกล้องนะครับ ใช้ปลั๊กนี้นะครับปลั๊กยาว นะครับ ขั้วเล็กๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ มันจะมี จุดให้งัดขั้วอยู่2จุด นะครับ คือ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ช่องว่างๆนิดนึงนี่ครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับงัดแค่ แก๊กเดียวนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะงัดขั้วนะครับ นะครับแก๊กเดียวนะครับนิดเดียว อย่างนี้นะครับแค่นิดเดียวพอนะครับ โอเคแล้วก็ใส่สายไฟนะครับ หงายตัวล็อกขึ้นนะครับ ตัวล็อก นะครับตัวล็อก อยู่ด้านบนนะครับหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่สายไฟนะครับเส้นแรกนะครับขั้วแรกเลยนะครับด้านบนซ้ายมือสุดนะครับสีแดง มันจะดังแก๊บเข้าไปนะครับพอยัดเข้าไปสุดแล้วมันจะดังแก๊กนะครับ ขั้วติดกันเลยนะครับขั้วที่2นะครับ สีดำ นะครับ แล้วก็ แถว2นะครับด้านซ้าย ซ้ายมือนะครับเป็นสีขาว อีกขั้วหนึ่งก็สีส้มนะครับข้างกันเลยนะครับ ติดกันเลย นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็กด ตัวที่เรางัดเมื่อกี้ลงนะครับ ให้มันล็อกขั้วนะครับแค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้ว โอเคนะครับ